สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง Impeesa Channel กับจอมพรานพาทัวร์ใน อี พี พิเศษอีกครั้งนะครับ ต่อไปผมจะสาธิตวิธีการสร้างเกราะ โลหะนะครับ ก็มันมีวิธีการก็คือคุณจะต้องเอาเกราะ เอาเกราะอะไรก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วทำการประดิษฐ์นะครับ นี่ใส่เกราะลงไปนะครับ พร้อมกับใส่เหล็กลงไปนะครับ คุณก็จะได้ แม่พิมพ์หนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ ประดิษฐ์นะครับ ใส่เกราะใส่เหล็กลงไปนะฮะ สิ่งที่เราจะได้นะเราไม่ได้ชุดเกราะแบบว่าเป็นเป็นชุดสำเร็จนะ เราจะได้แท่งเหล็กนะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ผมก็จะใส่ถ่านลงไปเพื่อกันเหนียวเอาไว้นะครับ เนี่ย นี่ ไปใส่เข้าไปนะครับ อ่ะนอนครับตามสเต็ปนะ ดูถ่านด้วยนะครับ นี่ ปึ๊ด นี่หนึ่งชิ้นนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ขอประดิษฐ์ก่อนนะครับ ก่อนเดี๋ยวกลัวจะเสียเวลานะครับ ครับ อ่ะล้อมไป นี่ นะคุณก็จะได้แผ่นเหล็กเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมนี่นี่มีมีสองแผ่นแล้วเนี่ย เนี่ยเก็บอีกนะมันก็จะมีสองแผ่น นะครับ เหล็กสามชิ้นนะจะทำเกราะได้เหมือนเกราะเกราะกระดูกเลยนะครับนี่ ระหว่างนี้ผมก็จะประดิษฐ์ต่อนะครับ แผ่นเหล็กมาใส่ใหม่นะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับต่อไปผมจะสาธิตวิธีการสร้างเกราะ โลหะนะครับ ซึ่งมันก็มีเป็นวิธีเดียวกันกับที่เราสร้างเกราะกระดูกกับเกราะไม้นั่นแหละครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อ ความสะดวกเราจะทำการถอดเกราะที่เรามีอยู่เนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับ โดยการกด ที่กระเป๋านะแล้วก็กดที่ รูปร่างกายของเราทั้งหมดนี่นะครับนี่เห็นไหม เกราะทั้งหมดเราก็จะถูก กองไว้ตรงนี้นะนี่ ต่อไปต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นเกราะเหล็กนะครับอ่ะเราก็ประดิษฐ์เลย เกราะเหล็กเนี่ยเราก็จะใช้เหล็กสามแผ่นนะครับนี่หนึ่งสอง สามแผ่นนะครับกับใบตองนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้เชือกนะสองเส้นสองเส้นนะครับ นี่ได้ละ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเกราะโลหะนะฮะ เราก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะนี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ ทำเลยนะครับ นี่ เราก็จะเหลือสแปร์อยู่ประมาณสี่ชิ้นนะครับก็กำลังดีเนาะ อืม นี่ครับ ภารกิจก็จะเปิดว่าเรา มีเกราะแล้วนะครับ ใส่นะครับเห็นไหมนี่แข็งแรงนะครับทำให้ป้องกัน อันตรายได้นะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ร่างกายเราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะ ผจญภัยในในป่าดงพงไพรนี้นะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปแบบนี้ถูกใจท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ